ทางไปม่อนกุเวรขับรถไปเองยากไหมไปดู ของดีเป็นการวิ่งเส้นรอบเมืองเชียงใหม่บริเวณของถนนวงแหวนรอบ สาม มุ่งหน้าสู่แยกเจริญเจริญ บริเวณแยกนี้มีการทำถนน ดังนั้นหากมาแล้วเห็นเขาทำถนนแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ วิ่งเส้นสันกำแพงระหว่างทางไปม่อนกุเวรเนี่ยมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายที่ โดยเริ่มตั้งแต่เข้าไปแวะกราบสรีระสังขารของครูบาล่าตาทิพย์ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของล้านนาตั้งแต่ยุคเก่าก่อนเป็นศรัทธาที่มีมาตั้งแต่รุ่นแม่ค่ะ จากนั้นก็จะมีม่อนพญานาคราชแต่ที่นี่ถ่ายรูปไม่ทัน จากนั้นก็จะมีถ้ำเมืองออนบอกเลยว่าอลังการทุกจุด ต่อจากนั้นค่ะเรามาถึงจุดระทึกใจเพราะเป็นบริเวณที่เข้าใกล้กับทางขึ้นม่อนกุเวร บริเวณนี้เนี่ยก็มีความชันนิดหน่อยนะคะ แต่บอกเลยว่าถนนเนี่ยดีสิบดาว หากว่ายิ่งเข้าใกล้ม่อนกุเวรมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นป้ายบอกทางไม่หลงแน่นอนค่ะ จะมีที่จอดรถอยู่ตรงข้ามใกล้ๆมีร้านอาหารด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเสร็จจากการไหว้ขอพรค่ะ จากนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นไปเที่ยวต่อแม่กำปองก็สามารถไปต่อได้เลย